หมุน ได้แล้วปะเนี่ย
ก่อนที่จะไปดูคลิปใหม่กันนะคะ เนื้อหาในคลิปอาจจะมีคำหยาบคาย เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
มากิจกรรมใหม่นะคะ กิจกรรมนี้เป็นหมัดคมกริบนะคะโอ้โหเหมือนจะมีมีดที่แขนนะคะอ๋อเป็นหมัดของ Assassin Seed นะคะโอ้เป็นเหมือนกิจกรรมเดียวกันกับ Assassin นั่นเองเนาะ Assassin Card ปะ ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันชื่ออะไรน่าจะถูกแล้วแหละเออยิ่งปึกภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะคะแต่แฟนเนี่ยเด่นๆเลยคือมีแล้วสองอันเพราะฉะนั้นเราจะเอาอันที่มีแล้วออกไปนะคะเออนี่หมัดนี้นะคะเริ่มต้นที่เก้าเพชรนะคะเป็นวงล้อนะจ๊ะเป็นวงล้อนะจ๊ะน่าจะการันตีแปดทีออกเลยนะคะเออไป เริ่มกันที่เก้าเพชรหวังว่าแฟนจะไม่หมดตู้ อ่ะทุกคนบอกหมดตู้หมดตู้ ดูไฟไว้ไฟไม่หมด จำไว้ ไปค่ะที่เก้าเพชรอือหืออือหือคิดว่าจะจอดและ สี่สิบเก้าเพชรค่ะ ปึ๊บโอ้โหมึงยังเลยได้เนาะ แปดสิบเก้าเพชรค่ะ อ๋อ อ่ะเอาไว้สุ่มเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเพชรค่ะไป โอ้ เอ เอ็น มาครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร ปึ๊บโอ้โหล่มล่มฟลอปบ้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร โอ้โห กระเป๋าฮะอันนี้เป็นกระเป๋านะคะกระเป๋าคล้ายผ้าคลุมนะคะสวยนะ ต่อไปสามร้อยเจ็ดสิบเก้าเพชร อย่าเสียหน้านะ เสียเพชรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เข้าใจไหม เสียเพชรไม่ว่า เสียหน้าไม่ได้เข้าใจไหม อ้าวฮะ ชัดเจน สี่เจ็ดเก้า ปึ๊บเรียบร้อยเหมาฮะ ยังไงก็เหมา งงมากว่ายังไงก็เหมาอ่ะเก็บเป็นคอลเลกชันกิจกรรมนี้จบมากิจกรรมนี้ค่ะ กิจกรรมยังหนี หมดตู้หมดตู้ดิรออะไรอ่ะหมดดิ ปึ๊บพักโอ้โห เต้ามังกรน้อย เต้ามังกรน้อยอ่ะดูใหม่ดูใหม่เมื่อกี้ดูไม่จบเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เปิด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  ลิ้นหันแตงโม ปึ๊บปึ๊บ นี่บึ้มบึ้มบั้มบั้ม ยังยังยังอีกยังอีกอ๋อโอ้โห จะเท่ไปไหนจะเท่ไปไหน มังกือ มังกือ อ่ะ แต่อันนี้นะคะเรามีแล้วสามอันรถเนี่ยเฟมีแล้ว แต่มันไม่ให้เอาออกเว้ยเฮ้ย ทำทำไม ต้องจัดแล้วครับต้องจัดอยู่แล้วมังกือน้อยนะคะการันตีแปดทีเหมือนกันเราจะเอาสิ่งที่เรามีแล้วออกนะคะกดยืนยัน อ่า ถ้าใครอยากรู้นะคะว่ามันสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันเพิ่มมันเพิ่มจำนวนเท่าไหร่เราสามารถกดที่สีเขียวๆข้างบนนี้ได้นะคะนี่มันก็จะบอกเราเลยนะว่าครั้งแรกเก้าเพชรครั้งที่สอง ยี่สิบเก้าครั้งที่สาม สี่สิบเก้าครั้งที่สี่ เก้าสิบเก้าครั้งที่ห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอะไรประมาณนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะเออเพราะฉะนั้นหวังว่ามันจะไม่เหมา หมุน เฮ้ยได้แล้วปะเนี่ยอ๋อยัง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  ยี่สิบเก้าเพชรค่ะไป ปึ๊บ น้องเลย สี่สิบเก้าค่ะ โอ้โหมันจะไม่มีอะไรที่มันมาได้แบบง่ายๆเลยเหรอวะแบบเปิดเก้าเพชรปุ๊บได้เหมือนคนอื่นเนี่ย มันต้องเหมาหมดทุกอันเลยหรือไงเก้าเพชรค่ะเอ้ยเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าโทษโทษ โอ้โห อ่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ โอ้โหคุ้มไหมเนี่ย สามร้อยสี่สิบเก้าค่ะไป โอ้ย นั่นจิ้งหรีด ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายแล้ววัดผลว่าเราจะได้ของซ้ำหรือว่าเราจะเหมาหมดโอ้มันลึกกึกกึย เพียงเพียงเพียง โอ้ยปวดใจดังไฟสุบสวง
ปวดใจดังไฟสุมทรวง
ไอ้บ้าเอ้ยจะให้หน่อยก็ไม่ได้ เอ้ยเอ้ยแล้วเอามาทำไมเสียฟรีเลยเนี่ยสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเสียฟรี ได้โทเค็นแดงมาสิบอันคุ้มไหมเนี่ยมันคุ้มไหม คุ้มไหม ความคุ้มอยู่ตรงไหน โอ้ย ปวดใจได้ดอกบอกเอ้ย ซื้ออีกครั้งนะคะ ก็คือหกร้อยสี่สิบเก้าเพชรเลย อ่ะ ไป บักกิ้งเลน บักกิ้งเลน จะเป็นเลนโตคักห้าขัวมึง เปิดเลยค่ะ เราจะได้เป็นท่าเต้นตอนเข้าหน้าล็อบบี้นะคะ แล้วก็เหมือนน้องมังกรเนี่ยจะเป็นสกายวิงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราสวมใส่นะคะ กดสวมใส่เลย อ่ะ หมดหรือยัง มีอะไรอีกไหม ไม่น่ามี หมด หมดแล้ว เออ หมายถึงเพชรเนี่ยหมดแล้ว วู้ เซ็งว่ะ อะไรวะ จะได้แบบคนอื่นเขาหน่อยก็ไม่ได้ อืม
โอ้ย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 